น่ารักก๊อตพาริชชี่ไปพบคุณแม่และน้องสาว คอนเฟิร์มรักจริงหวังแต่งแน่นอนก๊อตควงหวานใจริชชี่ไปพบคุณแม่และน้องสาว คอนเฟิร์มรักจริงหวังแต่งแน่นอน ด้านคุณแม่บอกความสุขของครอบครัวเรา หลังจากที่พระเอกสุดหล่อก๊อตอิทธิพัทธ์เปิดตัวอย่างเป็นทางการว่ากำลังคบหาอยู่กับนางเอกสาวริชชี่อรเนตรที่ทั้งคู่โคจรมาเจอกันในละครทำให้สนิทกันและกลายเป็นคู่จิ้นที่แฟนๆลุ้นอยากให้เป็นคู่จริง ซึ่งความสนิทจากเพื่อนก็พัฒนาความสัมพันธ์มาเป็นคนรู้ใจในที่สุดทำเอาแฟนคลับต่างเฮกันเป็นแถวเพราะไม่ต้องลุ้นกันอีกต่อไป ความรักของก๊อตริชชี่เดินหน้าไปอย่างเรียบง่าย มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้เห็นบ้าง และที่สร้างความฮือฮาสุดและยกตำแหน่งหนุ่มคลั่งรักให้ก๊อตยืนหนึ่งไปเลยกับการขับรถไปหาริชชี่ถึงเชียงใหม่ พร้อมกับประกาศว่าเชียงใหม่ก็แค่ปากซอย นี่แหละความคิดถึงทำให้มีแรงฮึดในการขับรถ ล่าสุดกับภาพน่ารักของก๊อตได้ชวนริชชี่มาร่วมรับประทานอาหารกับครอบครัว มีคุณแม่และน้องสาว โดยใน ไอ จี ของคุณแม่นั้นได้เขียนแคปชั่นไว้ว่าความสุขเล็กๆน้อยๆของครอบครัวเรา แฟนคลับเห็นแล้วต่างเข้ามากดไลค์กันรัวๆเลยทีเดียว ยืนยันแล้วว่าก๊อตรักจริงหวังแต่งริชชี่แน่นอนแล้วนะจ๊ะ ขอขอบคุณภาพก๊อตอิทธิพัทธ์ริชชี่อรเนตรภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ